ตอนนี้วิ่งไป 14,413 กิโลนะครับ อัดแก๊สไปเต็มถังเมื่อกี้ได้ 290 บาทนะ เดี๋ยวเราดูนะว่า รอบต่อไปจะ ได้เท่าไหร่
Okay.
ตอนนี้เหลือ 1 เม็ดนะครับ หลังจากไปใช้มา แก๊สตอนนี้เหลือแค่ขีดเดียวนะครับ สีเขียว 1 จุดนะครับผม แล้วก็อันนี้มาเติมเต็มถัง ลิตรละ 13 บาท เหมือนเดิม รอบเนี้ย 140
Okay.
อัดได้ทั้งหมด 140 บาท เดี๋ยวลองมาคิดคำนวณดูนะ แป๊บหนึ่งครับ อันนี้คือเลขหน้าปัดนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ หลังจากเติมแก๊สไปแล้ว ตอนนี้ หน้าปั๊มแก๊สเลขนี้นะครับผม นะ 14516 โอเค เดี๋ยวเราจะไปคิดคำนวณ ต่อไปเรามาคำนวณ นะครับ คำนวณอัตราการใช้แก๊สนะครับผม
Okay.
เราต้องหาก่อนนะครับ ว่ารถเราวิ่งไปกี่กิโลนะครับ อันนี้ 103 นะครับ รถเราวิ่งไปทั้งหมด 103 กิโลนะครับ 103 กิโลนี้มายังไงเราก็เอา นะครับ เลข หน้าไมล์นะครับ มาคำนวณ
Okay.
เราวิ่งก่อนวิ่งเราวิ่งไปนะครับ 14,516 นะครับ ลบด้วยนะครับ 14,413 นะครับ ก่อนที่จะวิ่งนะครับ นี่เราวิ่งไปทั้งหมด 103 กิโล ก็คือ อัตราที่เราวิ่งไปก่อนทดสอบนะ กับหลังทดสอบเราวิ่งไป 103 กิโล
Okay.
โอเค ต่อไปราคาน้ำมัน หน้าปั๊มแก๊สนะครับ ราคาแก๊สผิด ราคาแก๊สนะครับ หน้าปั๊มแก๊สนะครับ 13 บาท 1 สตางค์ อันนี้ไม่ต้องคำนวณครับ มีอยู่แล้ว
Okay.
แล้วก็ ใช้น้ำมัน อันนี้เราก็คือใช้แก๊สนะครับ ใช้แก๊สกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ จะคำนวณออกมาอย่างนี้ยังไงนะครับ ก็คือ เราเติมแก๊สไป 140 ใช่ไหม ก็ 140 ตั้งนะครับ หารด้วย ราคาน้ำมันวันนั้นนะฮะ ราคาแก๊สวันนั้นพูดผิด ราคาแก๊ส นะครับ คำตอบออกมาก็คือ 10 ลิตรนะครับ เราใช้แก๊สไป 10.7 ลิตร นะครับ เก็บไว้ก่อน เราใช้แก๊สไป 10.7 ลิตรใน 103 กิโลนี้นะครับผม เราก็ เอามา ก็คือ เอา103ตั้งนะครับ103ระยะทางนะครับที่วิ่งไป หารด้วยนะครับ เมื่อกี้เนี่ย 110.7 นะครับ เท่ากับ
Wow.
อันนี้คือ อัตราการบริโภคแก๊สของรถเรานะครับผมก็คือแก๊ส1ลิตรเนี่ย รถเราสามารถวิ่งได้ 9.5 นะครับ 9.5 กิโลเมตรนะครับ ก็คือเลขนี้เลย นะครับคิดคร่าวๆทีเนี้ยในเว็บอ่ะมันก็จะคำนวณออกมาให้ผมเลยว่า
Okay.
เติมแก๊ส140 บาทถ้าเกิดวิ่งเนี่ยอัตราการบริโภคเท่านี้ นะครับในระยะทางเท่านี้นะครับจะต้องเติมแก๊ส140 บาท โอเคถูกต้องอันนี้ก็คือถูกละ ตามหน้าเว็บ นะครับ แล้วก็ อัตราการกินน้ำมันนะครับ ต่อกิโลอัตราเขาเรียกว่าไงอ่ะ เราต้องจ่ายค่าแก๊สเนี่ย ต่อกิโลนะครับเท่าไหร่กี่บาทอะไรเงี้ย ก็ง่ายๆเลยครับก็คือเอา140นะครับ หารด้วยนะครับ103ใช่ไหม
Wow.
ก็คือเราวิ่งไปเราเติมแก๊สไปเนี่ย140 บาทใช่ไหม140 บาทนะครับเอามาหารเลยครับหารระยะทางที่เราวิ่งไปก็คือ103 กิโล นี่ก็คือ จำนวนเงินนะครับต่อ วิ่งไปเนี่ย1กิโลเนี่ยเราจ่ายค่าแก๊สไป1บาท30 สตางค์คิดคร่าวๆนะครับปัดเศษทิ้งไปให้หมดอาจจะ1บาท35 สตางค์แล้วแต่นะ แล้วแต่คนคิด35แล้วกัน1บาท35 สตางค์ คุณลองคิดดูนะถ้าคุณเติมน้ำมัน คุณเติมน้ำมันคุณเติม เดี๋ยวนี้น้ำมันลิตรเท่าไหร่น้ำมันลิตรละ45แล้วกันนะเฉลี่ยก็คือพวกแก๊สโซฮอล์หรือว่า E20 อะไรประมาณนี้มันก็จะประมาณ ไม่หนีกันเท่าไหร่หรอกหนีกันอยู่ประมาณบาทฝ่าสมมติว่าเลขกลมๆก็ประมาณ45อาจจะ บางตัวอาจจะขึ้นไปเกือบ50แล้วก็ได้หรือ50แล้วผมก็ไม่แน่ใจ45คิดคร่าวๆนะครับ
Okay.
เอา45ตั้งนะครับหารด้วย รถเนี่ยรถเบนซินเครื่อง 1,500 เนี่ยอัตราการบริโภคน้ำมัน อย่างรถผมเนี่ยก่อนที่จะติดแก๊สนะครับบริโภคอยู่ 13.1 ถ้าคิดกลมๆคิดง่ายๆนะครับก็คือ 13.1 กิโลเมตรใช่ไหม เราก็มาหารเลย13แล้วกันผมขอใช้เลขกลมๆนะ เนี่ย มันกินน้ำมันอะ กิโลละ3บาท40 สตางค์อะคิดดูดิรถผมอะ3บาท40 สตางค์นี่โคตรหนักเลยนะ เอา3บาท4 3บาท3บาท40 46 สตางค์แล้วกัน3บาท46 สตางค์ ลองเอามาลบกับ ราคาแก๊สดิราคาแก๊สเมื่อกี้เท่าไหร่ 1.35 เนี่ย ผมประหยัดไป2บาท 2 บาทกว่า 2 บาทกับอีกหน่อยนึงอะ ทุกๆกิโลอะคิดดู ประหยัดกว่ากันขนาดไหน แล้วคุณอยากรู้ไหมว่าคุณจะคืนทุน นะครับต้องวิ่งไปเท่าไหร่คุณก็แค่เอาตัวเนี้ย นะครับ เอาราคาเอาที่คุณจะที่กำไรที่คุณใช้เติมแก๊สเนี่ย นะครับไปคูณเหรอ เขาไม่เรียกไปหารสิ เอาไปหารสมมุติราคาค่าแก๊ส 30,000
Okay.
คุณไปติดแก๊สมานะครับ 30,000 กว่า 30,000 หน่อยๆอ่ะตีเลขกลมๆเลย 30,000 เอามาหารเมื่อกี้เนี่ย 14,200 กิโล คุณขับไปแค่ 14,200 กิโลนะคุณได้ค่าแก๊สคืนแล้วครับค่าติดแก๊ส ค่าติดตั้งแก๊สมันคืนทุนให้คุณทุกๆกิโล กิโลละ2บาท2บาท2บาทอ่ะ วิ่งแค่ 14,000 กว่าเนี่ยคุณได้ราคาค่าแก๊สคืนแล้ว แล้วถามว่าเครื่องพังไหมอะไรไหมผมว่ามันก็พังแหละมันก็ตามกาลเวลา อาจจะพังเร็วกว่าอะไรประมาณนี้ก็คือมันก็ต้องทำใจแต่ถามว่า รถอะสิ่งของอะมันสร้างมาเพื่อถูกใช้งานครับมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อที่ จะมาให้ใครรักอะ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับในยุคนี้ก็ อะไรที่มันประหยัดได้นะครับอย่างผมคิดว่ารถเนี่ยอยู่กับผมสัก10 ปีมันก็น่าจะคุ้มแล้วล่ะ
Okay.
ต่อคันนะเพราะรถแก๊สอะผมว่าเกิน10 ปีแน่นอน เพราะเคยใช้นะครับเคยใช้อยู่คันหนึ่งนะก็ติดแก๊สก็วิ่งมาเป็น10 ปีเลยปี03อะผมเพิ่งจะมาเปลี่ยนรถปี2022อะ มันพังไหมล่ะเนี่ยมันก็ไม่พังแต่วาล์วเวิร์มันก็มีสุดนะมันก็ปรับตั้งได้มันคือมันไม่ได้พังแบบว่าวิ่งไม่ได้แล้วทีเดียวอะแต่มันอาจจะแบบ มีอาการแบบกระพือก็คือเหมือนคือมันจะมีอาการบ่งบอกก่อนที่มันจะพังอะคุณก็เข้าไปเข้าศูนย์นะให้เขาปรับตั้งปรับแก้นะ อะไรประมาณเนี้ยก็รักบำรุงรักษาตามระยะครับ
Okay.
แต่ตอนนั้นผมโคตรชุ่ยเลยนะที่ ขับรถแก๊สก็คือไม่เคยไปเช็คศูนย์เข้าศูนย์เช็คระยะ ทั้งแก๊สทั้งเครื่องเลยนะก็คือก็เปลี่ยนเองทำเองตลอด แต่ก็คันนี้ก็คือเข้าศูนย์เช็คระยะอะไรตามปกตินะครับก็ติดแก๊สเพิ่งจะลดอายุ1ปีนะครับติดแก๊สแล้ว ก็คิดว่าจะใช้แก๊สดีกว่าเพราะตอนนี้น้ำมันแพงมากขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง